สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีทำหยักปลายขากางเกงช่วงหน้านะคะ อันนี้จะหยักไม่ลึกนะคะ แม่จะเป็นแบบรูปโค้งหน่อยๆหนึ่งแต่ให้ทำแบบให้มันมีลูกเล่นเนาะแม่เนาะ คือตัวชิ้นนอกเราตัดยังไงตัวซับในเราก็ตัดอย่างนั้นนะแม่นะ แล้วก็ใช้จักรทับประกบได้เลย อย่าลืมขีบนะคะ แม่ไม่ขีบไม่ได้นะล้างนะจ๊ะ <laughs> รู้สึกว่าจะย้ำทุกวิดีโอมันจำเป็นแม่ มันจำเป็นจริงๆจำเป็นต้องขีบ อย่าขี้เกียจขีบนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เราจะมาพับเก็บตรงขอบมันนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำหยักตรงปลายขากางเกง แล้วเราจะประกบยังไงก็นี่ค่ะ ถ้างานหยักพวกนี้เราต้องมีซับด้านหน้าแม่ พอมีซับเราก็จะทำให้งานมันออกมาง่ายขึ้นเนาะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ วิดีโอนี้ถ้ายังงงก็คอมเมนต์นะแม่นะ จะหยักหน้าหยักหลังก็ได้แล้วแต่เรานะแม่นะ แต่ของดาจะทำเฉพาะช่วงชิ้นหน้านะจ๊ะ เห็นไหมคะ ชิ้นหน้าดาจะโค้งขึ้นมาชิ้นหลังก็ปกตินะจ๊ะ